ตอนนี้ ขันอยู่ไหนเต็มขันหรือยัง นะครับขันอยู่ไหนเต็มขันหรือยังเอาละครับเดี๋ยวรอบนี้เขาแข่งกี่รอบเนี่ย รอบเดียวนะครับรอบเดียว
คู่นี้คนดูเรียกร้อง
เอาลงขันให้เต็มขันเลยนะครับเอาระวังนะครับระวังหลบๆนิดนึงนะครับหลบๆนิดนึงนะครับไอ้คนซื้อขันเร็วๆหน่อยรถมาเร็วมึงขวางทางอยู่นะ
รอบการกุศล ใส่ขันทำบุญ
เร็วนะครับเอาลงขันเรียบร้อย เอากรรมการ ว่าไงครับ
อันนี้ขับ
เอาปฏิเวท
แข่งโชว์นะคะ
ผมเขียวลงไปใช้ได้ไป
เดี๋ยวเที่ยวเลย
รอบนี้รับความกุศลครับ รับความกุศลครับเดินต้องเต็มบาทนะครับต้องเต็มบาทต้องเต็มขัน
เดี๋ยวดูไปก่อนก็ได้นะ ต่อไปครับขอบคุณเยอะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเอา ครับรุ่นหนึ่งก่อน สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น KLX นะครับ รุ่นต่อไปครับรุ่นต่อไปครับขอเรียนเชิญนะครับ ท่านรองพิมลยังอยู่ไหมครับรองพิมลอีกรอบครับรองพิมลครับ รองพิมลสิทธิเวชยังอยู่ไหมครับ อีกหนึ่งรอบครับขึ้นมาบนเวทีเลยครับ ครับรุ่นนี้ครับเป็นรุ่น VIP 40 up นะครับ VIP 40 up นะครับเรียนเชิญนะครับ คนที่หนึ่งครับคุณสนั่นนะครับคนที่สองคุณอนุรักษ์นะครับคนที่สามคุณ ประชัยครับประชัยประเชิญนะครับประเชิญนะครับ